สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆ มาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยค่ะ ระวังตัวให้ดี อันตรายจากอุจจาระตกค้าง แก้ได้ง่ายๆด้วยสี่สูตร หมดปัญหาอุจจาระตกค้างในลำไส้ ถ่ายไม่ออก ตดเหม็น ทำแล้วพุงยุบ ลองเลยค่ะ อุจจาระตกค้าง เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ใครที่มีความเสี่ยงที่จะมีอุจจาระตกค้าง ข้อที่หนึ่ง เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ข้อที่สอง ทานอาหารที่มีกากใยน้อย ข้อที่สาม มีพยาธิหรือเชื้อรา ที่ทำให้การดูดซึมผิดปกติ ข้อที่สี่ ไม่ถ่ายอุจจาระเวลา ห้านาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา ข้อที่ห้า เด็กเล็กที่หลังดื่มนม ไม่ได้อุ้มพาดบ่าหรือกลิ้งตัวไปมา ทำให้ลำไส้บีบตัว อาจทำให้อุจจาระตกค้าง แข็งจนบาดเป็นแผลได้ ข้อที่หก คนที่ผ่าตัดบ่อย จนลำไส้เป็นผังผืด มีซอกหลืบให้อุจจาระไปตกค้างอยู่ ข้อที่เจ็ด คนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ทานอาหารแล้วนั่งนิ่งหรือนอน โดยไม่ได้ขยับตัวให้ลำไส้ช่วยบีบตัว ข้อที่แปด กลั้นอุจจาระบ่อยๆ เช่น คนที่ทำงานเป็นกะหรือมีประชุม รีบเร่งทำงาน ส่งตามระยะเวลาที่เร่งรัด ข้อที่เก้า คนที่มีลำไส้ยาวกว่าคนปกติ ยิ่งลำไส้ยาว ยิ่งต้องใช้เวลาลำเลียงอุจจาระนานมากขึ้น และสามารถตกค้างระหว่างทางได้ เดี๋ยวนี้มีการดีท็อกลำไส้ ไม่จำเป็นต้องไปถึงโรงพยาบาลแล้ว เพราะเราก็สามารถทำเองได้ แถมประหยัดตังค์กว่าไปที่โรงพยาบาลเป็นไหนๆ ลองทำติดต่อกันสามวันผลลัพธ์ที่ได้ จะทำให้คุณถ่ายคล่องพุงยุบ เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างมั่นใจ เพราะพุงยุบ ใส่ชุดอะไรก็สวยและที่สำคัญ ผิวพรรณจะสดใสขึ้นด้วย สูตรที่หนึ่ง โยเกิร์ต นมสด น้ำผึ้ง และมะนาว ผสมโยเกิร์ต รสธรรมชาติหนึ่งถ้วย นมสดรสจืด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกล่อง น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา และน้ำมะนาวครึ่งลูก คนให้เข้ากันแล้วดื่มทันที ห้ามวางแช่ทิ้งไว้ ถ้าดื่มก่อนเจ็ดโมงเช้าจะดีมาก สูตรนี้ช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ทำงาน เมื่อเราถ่ายคล่องพุงก็ยุบตามไปด้วยค่ะ สูตรที่สอง นมสดและกล้วยน้ำว้า สูตรนี้ใช้นมสดสองกล่อง รวมปริมาณประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร กินพร้อมกับกล้วยน้ำว้าสองผล หรือจะเอาไปปั่นรวมกันแล้วดื่มก็ได้ ดื่มตอนท้องว่างหลังตื่น ดื่มก่อนหกโมงเช้าได้ยิ่งดี เพราะเราจะได้ถ่ายก่อนเจ็ดโมงเช้า จะไปกระตุ้นให้ถ่ายออกมา แนะนำให้ทำติดต่อกันสามวัน จะช่วยให้เราขับถ่ายเป็นเวลาด้วย สูตรที่สาม น้ำเปล่า และเม็ดแมงลัก สูตรนี้ง่ายๆเลย แค่เตรียมน้ำร้อนหนึ่งแก้ว ใส่เม็ดแมงลักสองช้อนชา รอสามสิบนาที ให้เม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่ก่อนแล้วค่อยดื่ม สูตรนี้แนะนำให้ดื่มก่อนนอน เม็ดแมงลักจะมีใยอาหารสูง และมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ จึงช่วยในการลากอุจจาระที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว ตื่นมาถ่ายคล่องสบายพุงเบาตัวไปอีกค่ะ สูตรที่สี่ น้ำเปล่าหนึ่งลิตร มะนาวสองลูก เกลือสองช้อนชา ใครทำสูตรนี้แนะนำว่าให้ทำวันหยุด เพราะทำสูตรนี้แล้ว คุณจะถ่ายแบบไม่เป็นเวลาเลยทีเดียว เตรียมน้ำเปล่าหนึ่งลิตร บีบมะนาวสองลูก และตามด้วยเกลือสองช้อนชา เขย่าให้เข้ากัน พยายามดื่มให้หมดภายใน สิบถึงยี่สิบ นาที พอดื่มหมดขวดแล้วสักพัก คุณจะรู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำทันที สูตรนี้จะช่วยให้คุณถ่ายแบบหมดลำไส้จริงๆค่ะ เหมือนช่วยผลักของเก่าที่มีอยู่ออกมาจนหมด สบายพุงแน่นอน แต่สูตรนี้แนะนำให้ทำอาทิตย์ละครั้งพอค่ะ ทำทุกวัน ไม่ไหวจริงๆค่ะ หากใครลองแล้วได้ผลอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ